สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนนวลจันทร์นะครับสำหรับคลิปนี้ ถนนนวลจันทร์อยู่แถวไหน ถนนนวลจันทร์แล้วก็อยู่ ติ่งแยกออกมาหรือว่าเป็นติ่งของถนนรามอินทรานะครับ รามอินทราทะลุ ถนนนวมินทร์นะครับ ตรงนี้ ก็เริ่มสตาร์ทก็ตั้งแต่นี้เลยนะครับ รามอินทรากิโลเมตรที่ 6 หรือว่า สถานี รถไฟฟ้าสายสีชมพูกม.6 ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะเรียก ก็เป็นอันว่า รามอินทรากม.6 กันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ยังเป็นซอยรามอินทรา40 นะครับ เพราะว่าที่จะไปชนกันหรือว่าทะลุกับนวลจันทร์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้เนี่ยที่แอดมินจะ มาสำรวจและเก็บข้อมูลนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่รามอินทราซอย 40 นะครับ เพราะว่า ยังไม่ถึงช่วงที่จะ ชนกันหรือว่า ถึงถนนนวลจันทร์นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงดูกันไปเรื่อยๆ ช่วงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรรค่อนข้างจะเยอะ บริษัทห้างร้านก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหมู่บ้านจัดสรรจะเยอะกว่า นะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านหรูหรานะครับ บ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์ก็มีนะครับ ตรงนี้ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีโครงการหลายๆ โครงการผุดขึ้นเยอะแยะกันเลยนะครับ สนใจที่จะมาพักหรือว่าจะ มีที่อยู่ก็มา แถวแถวถนนนวลจันทร์หรือว่ารามอินทราช่วงนี้ก็สะดวกนะครับ มีทั้งรถไฟฟ้ารถเมล์รถประจำทางอะไรก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ มาได้เลยนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่อยู่อาศัยเป็นพวก ทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านเดี่ยวนะครับหรูหรากันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ส่วนตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ที่จะมาทำธุรกิจทำมาค้าขายก็ โอเคนะครับ มี ค่อนข้างที่จะยังไม่มีหมดยุคเลยนะครับ ตรงนี้เห็นมีสองฝากฝั่งเนี่ยถนน สองฝากฝั่งของถนนก็จะมีกิจการหรือว่าธุรกิจกัน ยังทำกันเต็ม อยู่ปกตินะครับ ถ้าเท่าที่สังเกตนะก็คือแทบจะ 80-90% เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคอนโดหรือว่าอาคารสูงน้อยนะครับ ตรงนี้ ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะเป็นแหล่งพักหรือว่าที่อยู่อาศัยแต่ว่า สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ห้างสรรพสินค้านี่เยอะเลยทีเดียวนะฮะในตรงนี้นะครับถึง ถนนนวลจันทร์นะครับ ตรงนี้เนี่ย ทั้งสองข้างเลยนะทั้ง ข้างซ้ายและขวาเนี่ยก็เป็นนวลจันทร์แล้วแต่ว่าแอดมิน เลี้ยวขวาเพราะว่าตรงนี้จะ ค่อนข้างนะครับ เป็นเส้นยาวกว่านะครับ ตรงนี้จะไปถึงนวมินทร์เลยนะครับสำหรับถนนนวลจันทร์นะครับ ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นสายยาวไปจนถึงโน่นเลยนะครับ ถนนนวมินทร์แต่ว่า หลังจากมีการตัดถนนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรนวมินทร์หรือว่าถนน แยกตรงเนี้ยตรงที่จะสิ้นสุดเนี่ย ก็ ทำให้มันเป็น นวลจันทร์2ส่วนนะครับเป็น2ส่วน3ส่วนก็ส่วนสั้นๆนะครับไม่ยาวมาก แล้วก็ช่วงนี้แหละนะฮะจะเป็นถนนนวลจันทร์ที่ค่อนข้างที่จะ ยาวไกลหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้เรามาดูกันนะครับว่าตึกแถวและอาคารพาณิชย์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่เคยเกริ่นแล้วก็บอกไว้นะครับว่า แถวถนนนวลจันทร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในแนวของหมู่บ้านจัดสรรกันซะเยอะนะครับจะเห็นว่าสองข้างทางเนี่ยจะ เต็มไปด้วยนะครับว่างๆหน่อยนี่ก็จะมีหมู่บ้านผุดขึ้นทั้งบ้านเก่า บ้านใหม่นะฮะมีตลอดแหละนะฮะตรงนี้การก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้ก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเพราะว่ายิ่งช่วงนี้เนี่ย รถไฟฟ้าผ่านเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะก็จะมี สายสีน้ำตาลนี่ก็กำลังจะมีโครงการ ถนนเกษตรนวมินทร์ก็เห็นบอกจะมีโครงการ ทำกันอยู่นะครับตรงนี้ก็ จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมแล้วก็หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูเรื่องตึกแถวนะครับก็ มีเป็นหย่อมๆนะครับก็ไม่ได้ว่าจะหนาแน่นอะไรมากเพราะจะหนาแน่นไปในแนวของหมู่บ้าน จัดสรรหรือว่าที่อยู่อาศัยมากกว่านะครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะมีหย่อมหนึ่ง แล้วก็จะ เน้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ร้านที่เป็นร้านแบบบ้านๆหน่อยนะครับไม่ค่อยเป็นในเรื่องของ บริษัทหรือว่าห้างร้านอะไรที่ใหญ่โตไม่มีนะครับตัวนี้น้อย ก็มีนิดๆหน่อยๆแหละแต่เพราะว่ามันอยู่ในซอยนะฮะโรงงานแบบ เยอะๆอย่างเงี้ยโรงงานใหญ่ๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเห็นมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าจะมีแค่ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ริมถนนสองฝั่งข้างทางนะครับ เนี่ยฮะ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ก็อย่างที่เกริ่นนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปเน้นหนักในเรื่องของ หมู่บ้านนะครับจะเยอะกว่าตึกแถวเพราะว่า มันจะเป็นโซนนะครับเขาเรียกว่าโซนที่พักอาศัยนี่ฮะหมู่บ้าน ทางซ้ายและขวานะครับตรงนี้ก็จะผุดขึ้น ตลอดแหละนะครับโครงการนี้เสร็จก็ขึ้นโครงการใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย สีแดงๆปลิวไสวเนี่ยนะคือเพียงบ่งบอกว่า เปิดโครงการนะครับตรงนี้ยังขายไม่หมดแหละนะครับตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ว่า มีบ้านที่ ต้องการที่จะขายนะครับนะฮะอย่างฝั่งขวามือมีป้ายหลายหมู่บ้านนะครับตรงนี้ ยอมรับนะครับว่าถนน นวลจันทร์เนี่ยจะเป็นถนนสำหรับ ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะเลยนะครับ ตึกแถวนี้ก็จะมีประปรายส่วนใหญ่ ที่เน้นๆกันก็พวกขายอาหารเนี่ยจะเยอะนะครับเท่าที่มองดูนะครับ ขายอาหารแล้วก็ของชำ เนี่ยตรงนี้ ช่วงนี้ก็จะ ถึงเกษตรนวมินทร์ฮะขวามือนวลจันทร์จะอยู่ตรงกลางนะครับขนานกันกับ ถนนนวมินทร์แล้วก็เกษตร นวมินทร์นะครับ ตรงนี้ครับคลิป หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนนวลจันทร์นะครับ เริ่มสตาร์ทก็รามอินทรา ก.ม.6 จนสิ้นสุดนวลจันทร์ถือว่ายังไม่หมดยุคนะครับยัง ตึกแถวและอาคารพาณิชย์ยังได้รับความนิยมคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนนวลจันทร์ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ